สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณเดือน โอ้ยตายตายตายคุณต้องตกใจขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
โอ้
โอ้โหไอ้นี่ก็ตกใจกันค่าตัว
คุณหายไปไหนมาฮะต้องปล่อยให้คุณเยศตอนแรกว่าจะเกาะเก้าอี้ตัวนี้แต่เขานิสัยไม่ดีอะ
อ๋อ ทำไมอ่ะ
เขาไม่ไหว้ผม
เอา คนอย่างนี้คุณไปเอาแหละคนอย่างนี้นะฮะก็สัปดาห์ที่แล้วคราวที่แล้วเนี่ยนะฮะที่หายไปก็เนื่องจากว่ามีภารกิจเร่งด่วนนะครับ
อืม
ไปต่างประเทศนะฮะ บินเช้าเย็นกลับนะครับครับผมเหมือนเหมือนเดินทางไป
Okay.
ผู้ฟังเป็นห่วงไง
เอาเป็นห่วงผม
ว่าเขาเรียกว่านึกว่าตายไปแล้ว
โคตายขอบคุณเดี๋ยวอันนี้คุณผู้ฟังคิดหรือมึงคิดครับ วันนี้ผมว่าน่าจะเป็นมึงคิดมากกว่านะครับอ่ะเจอเจอกับเราสองคนครับเช่นเคยนะฮะในภาวะปกติแล้วละครับผมเอเลี่ยนนะฮะที่ ก็เจอเจอคุณหงัดด้วยแหละ
ครับ
นะฮะมาทักทายคุณผู้ชมแบบนี้
หลังจากหายไปเป็นอาทิตย์เลยนะ
ก็อาทิตย์เดียวแหมก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ
อ่ะวันนี้ศิลปินอืมเป็น
ก็เช่นเคย อืมแล้วก็มีศิลปินมาเจอเจอคุณผู้ชมด้วยเออวันนี้เป็นใครมาจากไหนยังไงฮะ
วันนี้เป็นเอ่อหนึ่งหนุ่มนะฮะมาจากบ้าน
อืม
บ้านค่ายเพลงหรือค่ายละคร
อ่ะ
ชื่อบ้านชื่อชื่อค่ายเขาบอกบ้านละคร
ชื่อค่ายบ้านคนละคร
เออ
สองสามสี่ด้วยมีเลขมาด้วยอันนี้จะเกี่ยวกับหงหวยเลยหรือเปล่าไม่รู้
อืมเออ ครับผม
เดี๋ยวเรามาคุยเขาเลยดีกว่านะครับครับภูมิ
ต้อนรับเลยแล้วกันครับ
ธนภูมิเชิญครับ
มาเลย
มาแล้วฮะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อากาศแล้วก็ไม่ได้หนาวขนาดนี้นะฮะ อ๋อเป็น prop เป็น prop เออแหมนะแอบแซวแอบแซว
มันเป็นพ็อปครับ
ภูมิภูมิธนภูมิ
ครับอืม
อ่าโอ้สูงดีนะหุ่นดี
เออ
ครับน่าจะเป็นละครเลยนะถามชื่อค่ายก่อนก่อนก่อนที่จะไปถามชื่อนักร้อง
นั่นน่ะสิอยากรู้เหมือนกันว่าที่มาที่ไปชื่อค่ายมันคืออะไรยังไงคือละครหรือเป็นค่าย
อ่า
เออ
เพลงฮะ
ครับบ้านคนละครครับเป็นค่ายเพลงครับเป็นค่ายเพลงในเครือ
อืม อืม
Starwell ครับ
อืม
อืม
ซึ่งในเครือ Starwell ก็จะทำเครื่องครัวครับแล้วก็จะมีพวกอาหารเสริม
อ๋อเออเออเออเคยได้ยิน
อ๋อ
อ๋อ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 
ครับ
ฮะ
อืมก็ก็ทำละครด้วย
ใช่ครับในค่ายบ้านคนละครสองสามสี่ก็จะเป็นกึ่งกึ่งโมเดลลิ่งครับ
อ๋อ อ
ก็คือจะเอ่อเปิดรับสมัครนะครับให้เข้ามาในการปั้นศิลปินเป็นนักร้องเป็นนักแสดงอย่างนี้ครับแล้วก็
ืม อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ปั้นเป็นส่งเป็นเอ่อนางแบบนายแบบอย่างเงี้ยครับ
ครบชุดเลยนะ
เออก็คือเป็นอย่างที่น้องเขาบอกว่าเป็นโมเดลลิ่งนี่แหละและสองสามสี่นี่คืออะไรพอจะทราบที่มาของเขาไหม
ไล่มาตั้งแต่โมเดลเออ โอ้
สองสามสี่ก็คือ
เออ
ตัวเลขที่รวมกันแล้วเป็นเลขเก้าครับ
Okay.
อ๋อสองบวกสามเป็นห้าห้าบวกสี่เป็นเก้าอ๋อ
โหมีที่มา
ไม่ต้องเอาไปแทงหวยนะครับไม่เกี่ยวนะ
มีที่มา
ครับผม
เออแล้วอย่างเราเนี่ยนะฮะอย่างน้องภูมิเองเนี่ยเวลาตอนเข้ามาในในค่ายนี้เนี่ยก็คือก็จะมีโมเดลลงโมเดลลิ่งเขาไปไปไปทาบทามมา
ครับ
แล้วเขาทาบทามเรามาตอนแรกเนี่ยเขาทาบทามเรามาเล่นละครเล่นโฆษณาหรือว่ามาร้องเพลงยังไงก่อนไหมฮะ
อืม
ไม่ครับ ตอนแรกก็คือเขาจะถามว่าเนี่ยมีเอ่อค่ายสังกัดบ้านคนละครสองสามสี่เนี่ยเขาเปิดรับสมัครนักแสดงนะสนใจไหม
อืม อืม อ๋อ
อืม
ตอนนั้นในนามนักแสดงก่อน
ครับผม
ครับแล้วเรา
อ๋อเรามาจากนักแสดงก่อน
ครับ
อืม
มีผลงานอะไรบ้างครับเผื่อ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนผมเป็นเอ็กซ์ต้าครับ
อ๋อ
อ๋อ
ก่อนที่ผมจะเข้ามาเป็นนักร้องก็คือผมเป็นเอ็กซ์ต้ามาก่อนครับ
อืม
อ๋อเด็กตาก็คือแบบแวบไปแวบมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เป็น นักแสดงใช่นักแสดงประกอบครับ
อ่าอ่าอ่า
หลายเรื่องไหมฮะมีผลงานอะไรบ้าง
เออนั่นน่ะสิ
ก็ หลายเรื่องอยู่นะครับ
อืมหลายคนก็คงคุ้นหน้าอืม
อืม
แต่ว่าถ้าเอาที่แบบว่าเห็นแล้วจำหน้าผมได้ก็จะเป็นเรื่องอะไรนะบอดี้การ์ดอะไรสักอย่างนึงครับ
เออเออ เออเออ
ผมจำชื่อเรื่องไม่ได้
มาครับครับผม
โอ้ตายแล้ว
<laughs> ผมก็จำชื่อเรื่องไม่ได้
แล้วหนังเรื่องบอดี้การ์ดบ้านเราดีน้อยซะด้วย
มีเยอะมากครับ
<laughs> เออก็หลายผลงานนะฮะที่ผ่านผ่านมาเนี่ยนะครับอ่ะหลังจากที่เข้ามาผ่านในเขาเรียกว่าสไตล์ของการเล่นละครละครก่อนอะไรก่อนเนี่ย
อ๋อ อืม
ครับ
แล้วคราวนี้เนี่ยเรามาผ่านตัวมามาร้องพงร้องเพลงเนี่ยเออมาจากจุดไหนยังไงฮะ
ได้ไง
จุดที่ผันตัวจริงๆก็คือตอนแรกนะครับที่เราไปแสดงแล้วเวลาเราโชว์ตัวงานอีเวนต์อย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
เราก็จะต้องมีการร้องเพลงอย่างนี้มีโชว์อย่างนี้ครับก็มันก็ค่อนข้างจะเสี่ยงต่อค่าลิขสิทธิ์
อ๋อมีโชว์อ๋ออ๋อ เออ
อืม
ทางค่ายก็เลยเล็งเห็นตรงนี้ก็เลยบอกว่าน่าจะทำเพลงไว้เพื่อเปิดตัว
เออเออ ทำเพลงดีกว่า
ผู้บริหาร
อ๋อ
ใช่ครับ
มีวิสัยทัศน์นะ
เออนั่นน่ะสินะฮะแล้วตัวเราเองเนี่ยเราถนัดร้องเพลงมาบ้างไหมหรือเคยมีประสบกงประสบการณ์ตั้งแต่สมัยเด็กๆนู่น
เคยประกงประกวดอะไรยังไงไหม
มีไหมตั้งแต่เด็ก
มีมีมีร้องตอนเด็กครับเพราะว่าผมผมเป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้ว
ๆอืมอืม เออเออเออ
อืม
ส่วนตัวภูมิเองภูมิจะได้ฟังเพลงลูกทุ่งเนี่ยตั้งแต่เด็กๆเลยครับคุณพ่อคุณแม่จะเปิดให้ฟังอย่างเงี้ยครับ
อืม ก็ปลูกฝังกันมาตั้งแต่
อืม
ใช่ครับมันก็เลยแบบซึมเข้ามาในตัว
เด็กๆเออ
แบบว่าอัตโนมัติเลยครับ
เอาฟังเพลงลูกทุ่งนี่เป็นคนจังหวัดที่ไหนฮะเป็นคนจังหวัดอะไร
อ๋อ
ผมเป็นคนโคราชครับ
โคราชก็ไม่ไกล
อ๋อ
ใช่ครับ
จากกรุงเทพเท่าไหร่
ใช่ใช่ใช่
สามชั่วโมงถึงครับ
อืมนครราชสีมา
โคราชนั่นเองเราก็เลยมาพูดถึงเรื่องเพลงเลย
ครับผม
ก็ได้ซิงเกิลหนึ่งออกมาเป็นซิงเกิลใช่ไหมฮะ
อ่า
เป็นซิงเกิลแรกครับ
อ่าชื่อเพลงว่า
อืม
แฟนเก่าเท่ากับศูนย์ครับของ
แฟนเก่า
อืม
ภูมิธนภูมิ
เขาบวกกันยังไงครับมันต้อง
อ๋อ เอา
<laughs>
<laughs> จริงๆในในในแผ่นเขาเขียนจริงๆเท่ากับศูนย์จริงๆเออเป็นโจทย์คณิตศาสตร์เลยแหละเออ
เอา เอาเหรอเหรอเหรอ อ๋อ
ก็คือ
เอาเล่าถึงที่มาที่ไปให้ฟังหน่อยฮะ
มันมันคือยังไงฮะเพลงนี้แฟนเก่าเท่ากับศูนย์
บท บทเพลงนี้นะครับเป็นบทเพลงที่สื่อถึงอารมณ์ความรักที่ไม่สมหวังเป็นความรักที่อกหักครับ
อืม อ่า
อืม
ก็คือไม่ได้อะไรเลยได้ศูนย์
ช้ำรักไป ใช่ก็คือเราเราก็ไม่เหลืออะไรเลยแม้แต่คนรักก็จากเราไปอย่างนี้ครับ
อืม อืม โอ้ตายไปเรียบร้อย
อืม เดี๋ยวไม่ถึงขนาดนั้น
จากใจไงเออ
<laughs> ไม่ถึงกับตายแล้วมั้งบางทีเขาอาจจะไปมีครอบครัวครอบครัวใหม่กันแล้วแต่เขาเถอะ
อาจ ครับ
โอ้นี่ก็ไปแช่งนี่เป็นอะไรมากกว่าเนี่ยคุณเนี่ยวันนี้ดูคุณเกรี้ยวกราดนะแช่งเข้าไปเรื่อยนะ
ครับอ๋อเป็นประมาณนี้
อ๋อแฟนเก่าเท่ากับศูนย์คือเพลง
เอาพูดถึง เอ็ม วี
อืม
ใช่ครับ
บ้างอืมเอ็ม
อ่ะ
วี เป็นไงบ้าง
ครับถ่ายทำไปหรือยังบ้าง
ตอนนี้ เอ็ม วี ของภูมิก็ได้ปล่อยซิงเกิลไปแล้วครับเพลงแฟนเก่าเท่ากับศูนย์
อืม
ก็เพลงนี้แหละอืม
ก็ ได้พี่ๆนักแสดงจากช่องเจ็ดอะครับ
อืม
ครับ
พี่โมอามีนาแล้วก็พี่จุ๊บอิทธิกรมาร่วมถ่ายทอดบทบาทความช้ำรักในครั้งนี้ครับ
อ๋อ โอ
อืมเป็นเป็นเส้นเรื่องเลยไหมฮะยาวเลยนะ
้ เป็น story ใช่ไหม
เป็นใช่ครับเป็นเส้นเรื่องครับ
อืม
สิบนาที
เหรอ
ครับ
ก็คือเหมือนเป็นแบบละครเพลง
เออละครสั้นๆเลย
เป็น
มาเลยอะไรอย่างงี้
เออประมาณนั้นนะ
ใช่ครับเป็นละครสั้นๆเพื่อสะท้อนให้ถึงว่าแนวเพลงจะสื่อให้ถึงอะไรให้เห็นมุมมองความรักอกหักยังไงอย่าง
เออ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  เออเออ
มัน
นี้ครับ
เออ
มันเป็นสไตล์ไหนลูกทุ่งอีสานหรือว่าลูกทุ่ง
เป็นลูกทุ่งสมัยใหม่กึ่งอีสานครับ
เออคุณคุณลอง
อืม
sample ให้ผมฟังหน่อยสักท่อนหนึ่ง
เออสักท่อนนี้เออเออเออ
ได้ครับ เลิกกันไปก็ยังคิดถึงเธอเสมอ คงไม่อาจย้อนให้เธอกลับมาเหมือนเก่า
ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้
กำลังเคลิ้มเลยอ่ะ
เอออ๋อ
เออเออเอออ๋อก็เป็นแบบแนวสำเนียงก็เป็นวัยรุ่นหน่อยอะไรอย่างงี้นะฮะแต่
อ่า วัยรุ่นหน่อย
ครับ
ก็ยังคงมีเอื้อนลูกเอื้อนลูกคออะไรบ้างเหมือนกัน
แล้ว ได้ใครเป็นคนแต่งเพลงนี้ให้ครับ
เพลงนี้นะครับได้พี่โจสูงเนินครับเป็นคนแต่งเพลงให้ครับ
อ๋อคุณคุณคุณ
คุณชื่อมากนะ
เป็นคนโคราชเหมือน
อืม
เพื่อชีวิตไง
กันครับ
อ่า
เออ
ใช่
ใช่อ่าอ่าแล้วก็อยากจะ บอกกล่าวกับแฟนๆที่ติดตามเรายังไงบ้างไหมฮะ
อืม ฝากผลงานเลยครับผม
ฝากผลงานได้เลยครับ
ครับ ยังไงก็ขอฝากผลงานเพลงแฟนเก่าเท่ากับศูนย์นะครับของภูมิ ธนภูมินะครับ
อืม
ซึ่งถ่ายทำเป็นซิงเกิลแรกนะครับก็อยากจะทำออกมาให้เต็มที่นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับสามารถ
อืม อืม
ดาวน์โหลดเป็นริงโทนเป็นเสียงรอสายได้ได้ที่ดอกจันสี่เก้าหกแปดแปดหกครับ
อืม ครับ อืม
แล้วก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของภูมิ
อ่า
นะครับแล้วก็ศิลปินท่านอื่นๆในค่ายบ้านคนละครสองสามสี่
ครับ ทางไหนได้บ้าง
ได้ที่ Facebook บ้านคนละครสองสามสี่เลยครับ
เป็นภาษาไทยส
อืม
ใช่ครับ
ั้นๆตามนี้เลยนะฮะอืม
ปกติแล้วปกติแล้วเราจะออกมาสามคนครับเป็น แพ็คสามคนก็จะมีน้องๆผมอีกสองคนแต่วันนี้
อ่า
แต่อันนี้ไม่ปกติ
อืม
ติด
ฮะ
ไม่ครับปกติครับแต่ว่าน้องเขาติดสอบไงครับ
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ครับก็เลยมาไม่ได้คือน้อง
ติดสอบนี่เขาก็ติดสอบเขายังมาเลยคุณ <laughs> สอบปากคำเนี่ย <laughs> ตอนเนี้ย ใกล้แล้วสอบอีกสองแมตช์รับรองเอาเหรอ
ผมว่าน่าจะเป็นคุณมากกว่านะเออ
เออก็คือเรามาเราวันนี้เราก็เลยมาคนเดียวก่อน
อ่า
ใช่ครับก็จะยังเหลือน้องออลี่ตติยานะครับ
อืม ครับ
เจ้าของผลงานเพลงบอกให้อ้ายบายฟรีแล้วก็น้องท็อปสุวัฒน์แล้ว
นี่คุณเป็นคนดีนะ อืม
ผลงานเพลงแอบอยู่แอบกินครับ
อืม
ขนาดเขาไม่มาด้วยนะโปรโมทด้วยดีมากครับผม
อืม อ้าวเขาไปด้วยกันไงเขาไปเป็นแพ็คอะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะ
อ๋อเวลาไปงานปกติไปเป็นแพ็ค
ใช่ครับปกติเราจะไปกันสามคนครับ
อืม
อืมตอนนี้ก็มีอยู่ในค่ายมีกี่คนครับเนี่ย
ตอนนี้ ตอนนี้ในค่ายมีค่อนข้างเยอะครับ
ค่อนข้างเยอะ
แต่ว่าถ้าเป็นนักร้องก็จะมีอยู่สามคนครับ
อ๋อคือคือเขาอย่าง
แล้วก็จะเป็นนักแสดงแล้วก็นายแบบแล้วก็นางแบบครับ
อ่าอย่างที่เขาบอกไงเป็นโมเดลเป็น นักแสดงไปเยอะใช่
ถือว่า ครบเลยนะครบนะฮะวงจร
อืม
นี้เลยบันเทิงเลยครบครบเรื่องเลย
ใช่นะฮะ ขาดดีเจนี่เดี๋ยวไปทำทำดีเจไหมล่ะ <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วนี่เอาเราสองคนไปอยู่ก่อนไหมล่ะ <laughs> มาแล้วก็
อ่านะฮะก็เป็นหนึ่งหนุ่มนะฮะเป็นศิลปินใหม่แหละ
ครับ อืม
แล้วก็มีผลงานเพลงใหม่ๆแบบนี้ออกมานะฮะ
ใช่ครับ
อะไรนะเพลงอะไรนะ
แฟนเก่าเท่ากับศูนย์ครับ
เออเดี๋ยวช่วงท้าย
นี่คุณจำไม่ได้เองหรือว่าคุณจะโยนให้เขา
เออผมอยู่ให้เขา
อ๋อโยนให้เขาโยนให้เขา
เดี๋ยวช่วงท้ายจะได้ไปชมกันแต่ผมก็โอ้โห
อะไร
สิบนาที
อ่า
นะฮะคิดหนักมาก
คิดหนักว่า
ว่าจะจบหรือเปล่า ครับผมอ้าววันนี้ขอบคุณน้องภูมิด้วยครับผม
<laughs> เออ ขอบคุณนะครับภูมิธนภูมิ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ฝากไว้ด้วยนะคุณผู้ฟังครับ
นะครับ ที่มาร่วมพูดคุยกันนะฮะกับหนุ่มคนนี้นะครับภูมิ
ฮะ
ธนภูมิฝากไว้ด้วยกันละกัน
ครับผมอ่ะช่วงนี้พักสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับมาชมช่วงต่อไปของรายการครับ
อ่ะ ครับ ครับ ครับ